One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย พื้นที่เขียวชอุ่มเชิงเขาที่เห็นอยู่นี้เป็นพื้นที่ของโครงการชั่งหัวมันในพระราชดำริที่จังหวัดเพชรบุรีครับ เห็นอย่างนี้ใครจะเชื่อล่ะครับว่าเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ที่นี่จะเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ไม่สามารถปลูกพืชทำการเกษตรอะไรได้เลย กด Like ใช่เลยวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริครับ พื้นที่ด้านหลังของแคนนี้เป็นทั้งหมดของโครงการซึ่งใหญ่มากๆ ที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ที่นี่เป็นศูนย์เกษตรในพระราชดำริครับ ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมทุกวัน มาที่นี่สิ่งแรกที่เกิดความสงสัยก็คือทำไมต้องชื่อว่าชั่งหัวมัน
ปลายปีห้าหนึ่งตอนนั้นบ้านเมืองเราก็มีความคิดแตกแยกการทางการเมือง
ครับ
ท่านก็เลยให้เอาหัวมันเทศวางบนตาชั่งนะครับ <laughs> มีมีความหมายว่าชั่งหัวมันนะครับก็เดี๋ยวพอเขาเข้าใจกันก็จะกลับมาคืนดีกันได้เหมือนเดิมทีนี้หัวมันที่วางอยู่บนตาชั่งนานๆเนี่ยมันงอกได้พอมันงอกท่านก็เลยมีดำริว่าหัวมันวางอยู่บนตาชั่งไม่มีดินไม่มีน้ำเลยยังงอกได้ที่นี่ที่โครงการชั่งหัวมันอย่างนี้ยังมีดินมีน้ำบ้างก็น่าจะดีกว่าบนตาชั่งก็เลยให้เอามาทดลองปลูก อันนั้นเป็นเรือนรับรองที่ประทับในไร่เวลาท่านเสด็จมาเยี่ยมโครงการเสด็จมาติดตามงานภายในโครงการ แล้วท่านจะประทับพักพระพระอิริยาบถที่นั่นครับ
สาเหตุที่เมื่อ เจ็ด ปีก่อนชาวบ้านเชื่อว่าพื้นดินแห่งนี้ไม่สามารถปลูกพืชทำกินได้ ก็เพราะทุกพื้นที่เต็มไปด้วยต้นยูคาลิปตัสที่ปลูกเพื่อตัดขาย ซึ่งยูคาลิปตัสเป็นพืชที่ทำลายดินให้เสื่อมสภาพ แต่เมื่อเริ่มโครงการชั่งหัวมันและพัฒนาอย่างจริงจัง ในที่สุดก็สามารถปลูกพืชและทำการเกษตรได้ พี่สมยศนักวิชาการเกษตรของที่นี่ได้พาเรามาดูรอบๆสวนครับ หลายคนพอนึกถึงโครงการในพระราชดำริก็จะคิดว่าเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าที่นี่แตกต่างจากนั้นครับ
ในการทำเกษตรเนี่ยทุกอย่างต้องมีการวางแผนหมด
ครับ
มีการจัดการที่ที่ค่อนข้างเอ่อเข้มงวดเหมือนกันนะครับ ก็เราจะมีการจัดสรรพื้นที่เพื่อจะปลูกเป็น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 โซนไปนะครับ อย่างโซนนี้ปลูกพืช ห้า ชนิด
อืม
นะครับ พอต้นพืชงอกมาได้ หนึ่ง สัปดาห์ ชุดต่อไปก็จะต้องปลูกมาอีกแล้ว
อืมอ๋อ
ดังนั้นเนี่ย ผักจะไม่มีขาดเลย
โครงการชั่งหัวมันจะปลูกข้าวสลับกับปลูกมันเทศ เพราะเมื่อปลูกมันเทศจะทำให้มีแบคทีเรียในดินเยอะดินไม่ดี จึงต้องปลูกข้าวสลับเพื่อให้ดินนั้นกลับมาสมบูรณ์ ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆ เพื่อให้ดินมีความยั่งยืน เดินเที่ยวโครงการได้สักพักมาถึงจุดหนึ่งก็เกิดความสงสัย เพราะเดินมาเจอกับกังหันลมขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบ ต้น ว่าแต่กังหันลมพวกนี้มาอยู่ในโครงการได้อย่างไร และมีไว้ทำไม ติดตามกันต่อในกด Like ใช่เลยวันพรุ่งนี้ สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา